สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์มีวิชา.คอม นะคะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการเข้าทำข้อสอบนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะ ก่อนอื่นต้องล็อกอินก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกที่ปุ่มนี้ก่อน แต่ถ้าใครเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ การเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ให้กรอกอีเมล address แล้วก็ password นะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กด sign in ค่ะ ในส่วนของข้อสอบนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ด้านล่างที่เขียนว่าข้อสอบแบบทดสอบค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วก็จะเห็นข้อสอบหลากหลายข้อสอบนะคะ ซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ฟรีแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตข้อสอบธรรมศึกษาออนไลน์นะคะ เมื่อเราเลือกข้อสอบแต่ละอย่างแล้วอะค่ะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของข้อสอบนี้หรือว่าอื่นๆที่เจ้าของข้อสอบต้องการจะให้เราทราบนะคะ ในส่วนของข้อสอบอะค่ะจะอยู่ด้านล่าง วันนี้จะสาธิตวิชาพุทธประวัติ พศ 2543 นะคะ ก็จะมีรายละเอียดข้อสอบจำนวนข้อเวลาที่ให้ทำกี่นาที จะได้บริหารจัดการเวลาได้ เมื่ออ่านตรงนี้จบแล้ว คลิกที่เริ่มทำข้อสอบค่ะ ในส่วนของข้อสอบก็จะเหมือนในกระดาษเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย อ่านโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ทำจนเสร็จนะ นี่สมมติว่าเราทำเสร็จแล้ว มาด้านล่าง ตรงส่วนที่เขียนว่าส่งข้อสอบและออกจากการสอบค่ะ ถ้าเรามั่นใจในการทำข้อสอบครั้งนี้ก็กดใช่เลย แต่ถ้ายังไม่มั่นใจต้องการกลับไปทวน ก็ให้คลิกที่คำว่าไม่ใช่นะคะ อันนี้เราเสร็จแล้ว ก็คลิกที่คำว่าใช่ค่ะ ก็จะมาหน้าสุดท้ายก็คือหน้าสรุปผลการสอบค่ะ สรุปผลการสอบว่าเราได้ถูกกี่ข้อ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ สรุปผลการสอบคือเราผ่านหรือไม่ผ่าน อันนี้คือไม่ผ่านก็ต้องกลับไปเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าการทำข้อสอบออนไลน์ค่ะไม่ยากเลย คุณสามารถเปิดทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์สื่อสารเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ